ครับสวัสดีครับมื้อนี้มันคลิปมันมีคลิป การซ่อม power amp ของของไผของ บริษัท detex Audio สามพันหกร้อย ครับ โปรเจกต์มันบ่ทำงานครับมันตัดตัดติดติด ผมซ่อมบ่เป็นดอกครับ แต่ว่าผมจะซ่อม ซ่อมบ่เป็นการที่ซ่อมครับ อ่ะ ครับเดี๋ยว สักครู่ตัวเก่านี่ครับ ตัวเก่าผมถอดออกมานี่ครับนี่นี่นี่โปรเจกต์ มันตัดแน่บ่ตัดแน่ ได้เอามือเคาะเอาครับนี่นี่นี่บ่เคาะเคาะเอาครับนี่ นี่ นี่พอดีตัวผมซื้อมาใหม่บ่มีปิ้นตัวขาวนี่ครับ มีตัวนี้ผมก็ถอดเอาตัวเก่ามันนี่ครับมาใส่นี่ ซื้อมาแล้วครับนี่นี่ สามร้อยสิบเก้าบาทของ พี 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 ชุดป้องกันลำโพงและชุดดีเลย์ นี่มาครับนี่นี่ ลืมว่าสายตรงนี้นี่แต่เส้นแรกนี่เป็นเก่านะครับนี่ เส้นแรกเก่ามันมีหาคานบ่ครับถอดมาจากนี่ครับนี่นี่ ถอดมาจากตัวนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ ถอดออกมาจากตัวนี้หาคานนี่เอามาใส่ตัวนี้ครับนี่ นี่นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดให้เบิ่งนี่นี่นี่หาขานี่ ถอดมาจากตัวเก่าแล้วครับนี่ ถอดมาจากตัวเก่าเรามาใส่นี่เป็นเก่านี่นี่ เอาลงให้เก่าวัดให้นี่นี่เสียบในลักษณะนี้ได้ครับนี่ นี่กาวมันนี่เป็นกาวกับบาดนี่ ต่อกับว่ายากครับนี่ไฟกับเขาไฟกาวกับเขากาวครับนี่ กาวตัวนี้นี่นี่ตัว ตัวสัญญาณเขาที่แรกกับว่าเขาตัวนี้ครับกาวตัวนี้ ไฟก็ไปตามของมันก็ตามต่อตัวเก่าแล้วครับบ่ยากจักเม็ดนี่ เป็นบ่เป็นกสิซ่อมครับฟังครับต่อไปกสิผมกสิเปิดให้ฟังว่ามันสิดังบ่ อ้าว เชิญครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอัน ยังก็ อันนี้กันครับนี่นี่เปิดเปิดเปิดเพลงแล้วนี่เปิดเพลงแล้วเนาะ เปิดเพลงแล้วเอาซ่อม เป็นบ่เป็นกะสิซ่อมมาเบิ่งบาดที่นี่พี่น้องแมว บ่เคยซ่อมจักเที่ย เดาไปจังซั่นล่ะครับนี่ แต่ว่ามีความรู้เครื่องเสียงจักหน่อยเพราะว่าเล่นมาจากแต่พอสองพันห้าร้อยสามสิบห้ารถเม รถแห่รถน้อยๆก่อนหมู่ รถแอบแต่สมัยพุ่นละ โอ้ยว่ามันแห่ก่อนหมู่แล้วเนาะ แต่ปีสามห้าพุ่นลอยเงินเมียซื้อครับ เบิ่งบาดที่นี่ผมสิเปิดขึ้นมาอ้าว ที่ดังบ่พี่น้อง อย่าเด้อดังเด้อดังเด้อ บ่ดังบ่ได้ขายหน้าได้อัดคลิปอย่างดีนี่ ครับซ่อม detex สามพันหกร้อยครับนี่ มันคือบ่ดังเนาะบาดที่นี่เนาะ อ้าวดังแล้วครับบาดนี้ <laughs> บ่เทเพลงครับตู้เดียวครับ ครับ น่าดังแล้วครับบาดที่นี่ มาแล้วครับไอ้นี่ ตังแล้วเอา น่ะพวดนะ เอาซ่อมบ่เป็น กะสิซ่อมครับขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับนะครับนี่จำไว้อันผมลืมผมไปเบิ่งช่วงที่แรกนะครับนี่ detex สามพันหกนี่ครับสามพันหก detex Audio ครับ
วางไว้สา
เปลี่ยนไหมครับ
ปัญหาใจ
มันติดติดดับดับ
พักเอาไว้ก่อน
รีเลย์บ่ทำงานครับ ครับคลิปนี้ก็ผมก็มีของฝากเพียงเท่านี้แหละครับ
ล้มตัวลง ลงหมอนขาดกับสา
ขอบคุณครับ